เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลุยท่าเรือนะครับจะไปสอนหาของทำเรือนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะไปหาของทำเรือนะครับคุณผู้ชมครับผมขอแวะเรื่อง สุนัขเพื่อนแท้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับก็ผมรับทำนะครับสุนัขเพื่อนแท้นะก็ถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับผมเวลาในการทำนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเพื่อนแท้ให้ดูก่อนเลยนะครับผมว่ามันได้จริงๆนะครับ ก็จากที่ผมศึกษามานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับผม ก็อันนี้เข้าไปนะครับลูกสุนัขเนี่ยใช้เยอะมากๆเลยนะครับ ที่ผมใช้ไปก็เยอะนะครับ มากกว่า50ตัวนะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ แต่ก่อนที่ ผมจะทำให้มันเป็นเลเวล4นะครับ อันนี้ผมแน่ใจนะครับว่าตัวนี้มันต้องเป็นเลเวล4นะครับอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับเป็นสุนัขเพื่อนแท้ของผมนะครับ โอเคคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะ run นะครับ run พวกหมาเลเวล1พวกนี้นะครับ run ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับว่าได้เพื่อนแท้จริงๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับยังรับแค่เฉพาะสุนัขพันธุ์เชฟเพิร์ดนะครับผมส่วนพวกคอกกี้ ร็อตไวเลอร์หรือว่าไซบีเรียนนี่เดี๋ยวผมต้องขอเวลาในการศึกษานะครับถ้าใครอยากจะได้หมาอีก3สายพันธุ์นี้นะครับแต่สำหรับเชฟเพิร์ดเนี่ยนะครับได้เลยนะครับแน่นอนนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับของผมก็ได้นะครับเพื่อนแท้นะคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมสำหรับพวกเพื่อนแท้อะไรผมก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องสำหรับวันนี้กันเลยนะครับผม ผมจะไปหาของทำเรือนะครับประกอบเรือนะครับผมก็ของต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หาอะไรยากมากมายนะครับแต่ว่า มันอาจจะต้องใช้เวลานะครับ มาดูของกันนะครับผมคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นของที่ประกอบเรือทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมครับ ของตอนนี้ผมก็มีใส่ไว้บ้างแล้วนะครับแล้วก็ของที่หาง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือแผ่นไม้โอ๊กนะครับซึ่งทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าไปตัดต้นโอ๊กนะครับแล้วก็เอามาใส่โต๊ะไม้นะครับโต๊ะทำไม้นะเราจะได้เป็นแผ่นอันนี้นะครับส่วนไฟเบอร์กลาสเนี่ย เราต้องมีกระจกก่อนนะครับถึงจะทำไฟเบอร์กลาสได้นะส่วนไอ้ที่เครื่องทำไฟเบอร์กลาสเนี่ยก็จะอยู่ที่ท่าเรือนั่นแหละนะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างเลยนะครับมันก็จะมีปั๊มน้ำนะครับปั๊มอันนี้ก็สามารถหาได้ที่ท่าเรือนะ แต่ชั้นใต้ดินนะครับผมแต่มีอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องเรือเนี่ยเครื่องยนต์เรือเนี่ยครับ มันจะมีใบพัดนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ในนี้ไม่มีอยู่นี่นะครับ ใบพัดนะครับใช้อยู่3ชิ้นนะครับซึ่งใบพัดเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับตอนที่ว่าไม่ใช่อัปเดตปัจจุบันนะครับ ใบพัดเนี่ยสามารถหาได้จากที่ท่าเรือนะครับชั้นใต้ดินเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ณปัจจุบันเนี้ยมันต้องใช้กุญแจนะครับซึ่งกุญแจเราสามารถหาได้จากที่ไหนนะครับ มันก็มีอยู่2วิธีนะครับก็คือลุยแลบท่าเรือนะครับแล้วก็เอาของมาใส่และอีกอย่างเลยครับส่งของนะครับที่ท่าเรือนั่นแหละครับ ถ้าใครยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมไปท่าเรืออยู่แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปเล่นให้ดูนะครับผม โอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม ครับก็มาถึงที่ท่าเรือแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับในการส่งของนะครับที่เราจะได้รับกุญแจเครนนะครับ ก็นี่เลยครับส่งของตามนี้เลยนะครับ อันนี้ของผมก็จะมีกล่องอยู่แล้วนะครับ ที่โต๊ะบรรจุมันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่ากล่องไหนใช้อะไรบ้างนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมก็จะส่งของให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับในการบรรจุกล่องก็จะใช้เวลาแค่5วิเท่านั้นนะครับ ที่จริงมันต้องการแค่3กล่องนะครับแต่ผมทำเลยนะทำเป็น4กล่องนะครับโอเคอันนี้ก็ใส่ไปนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ ในความคืบหน้านะครับในการเราเดินทางไปส่งของนะครับมันก็จะมีบอกเห็นไหมครับแบบนี้นะครับก็คือถ้าเรากดอันบนเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เพิ่มรางวัลกับรางวัลสูญหายนะครับมันก็จะมีอยู่2กรณีนะครับแต่ถ้าเราพยายามหลบหนีเนี่ย แน่ๆเลยนะครับเราก็จะไม่ได้รางวัลนะครับและก็อีกอย่างเลยนะครับของเราก็จะไม่หายนะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับผมจะกดปะทะกับทหารให้ดูนะครับมันจะมีอยู่2กรณีนะครับถ้าเราชนะไม่ชนะ <laughs> อันนี้ถ้าเราแพ้เห็นไหมครับของก็จะสูญหายไปด้วยนะครับ กดถัดไปไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะกดอันบนเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับคุณผู้ชมผมก็จะได้ไอเทมเพิ่มมานะครับผมได้เป็นระเบิดมาเห็นไหมครับ โอเคกดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับแล้วก็ส่งอีกอันโอเคกดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็กดอันบนนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับผมก็จะได้รับชื่อเสียงนะครับแถมของรางวัลก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็รอเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมได้ของเยอะแล้วนะครับผมก็จะกดอันล่างไปเลยเห็นไหมครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมลองกดอันบนบ้างนะครับ เรียบร้อยครับสูญหาย อันนี้ผมก็จะไม่เสี่ยงเลยนะครับถ้ามันขึ้นมาอีกนะ โอเคไม่ขึ้นนะครับกดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอเคส่วนไอ้พวกไม้อันเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาส่งทีหลังนะครับอันนี้ผมเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูนะครับ และถ้าถามว่ากุญแจเนี่ยเราจะไปหาจากไหนนะครับมันก็จะมีอยู่2ที่นะครับคุณผู้ชมครับ ที่แรกเลยมันก็จะอยู่ในที่เราส่งของเมื่อกี้ได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาในนี้ก่อนนะครับผม ครับแล้วก็ อันนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นของอีวานะครับมันจะเป็นของห้องทดลองนะครับแต่ถ้าการจัดส่งเนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกนั่นแหละแต่ว่าเราสามารถรับที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามารถกดรับรางวัลได้เลยนะครับผม กุญแจก็จะเข้าไปอยู่ที่กระเป๋าของเราเลยนะครับนี่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กุญแจนี้นะครับผมก็กุญแจก็เดินมาทางนี้เลยนะครับโอ้ยเลยมาทางนี้นะครับผม นี่กล่องจะอยู่ใต้น้ำนะครับเราเอากุญแจมาใส่ตรงนี้นะครับผมมันจะยกสินค้าหรือว่ายกกล่องจากใต้น้ำนะครับเอามาให้เรานะครับ แล้วก็กล่องเนี้ย เราสามารถเอากลับบ้านได้นะครับแล้วก็วิธีเปิดกล่องนี้นะครับเราจะต้องใช้บ่อน้ำกรดนะครับหรือว่าอ่างน้ำกรดนะครับอ่างน้ำกรดหาได้จากที่ไหนอีก ชั้น3ของบังเกอร์ A นะครับมันจะมีพิมพ์เขียวให้นะครับ โอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับเอามอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับถ้าเราไม่เอามานะครับเราจะไม่สามารถเอากล่องอันเนี้ยกลับไปได้นะครับผม แล้วก็ มันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับก็คือที่ตรงนี้นะที่ผมติดคุณผู้ชมไว้เมื่อกี้เนาะ ที่รับของนะครับการจัดส่งก็จะเป็นของเจ๊กนะครับส่วนของห้องทดลองก็จะเป็นของอีวานะครับผมก็จะมีอยู่2จุดนะครับที่เราสามารถรับ กุญแจได้นะครับหรือว่าของรางวัลต่างๆนี่นะครับส่วนโต๊ะทำงานไฟเบอร์กลาสเราสามารถทำได้จากที่นี่นะครับโดยใช้กระจกกับบล็อกทรายนะครับบล็อกทรายหาได้จากที่ไหน บล็อกทรายหาได้จากการฟาร์มแร่นะครับมันก็จะ drop มาตามแร่ด้วยแหละคุณผู้ชมครับโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลุยชั้นใต้ดินท่าเรือเลยนะครับเดี๋ยวก็จะไปหาของพวกกระจก หรือว่าอาจจะมีไฟเบอร์กลาสให้ด้วยนะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ถ้าขึ้นไปชั้นบนนี้นะครับอย่าตายนะครับถ้าตายครับของหายนะครับผม ส่วนที่น้ำเสียตรงนี้นะครับเราสามารถเดินผ่านได้เลยนะครับแล้วก็ปั๊มยาไปด้วยนะครับ มันจะลดเนี่ยเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆนะครับถ้าเราจะไม่ให้มันมีน้ำตรงนี้เราต้องประกอบหรือว่าเอาของมาใส่นี่นะครับ ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ลุยเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ของก็ได้มาพอสมควรเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ กระจกเนี่ยผมจะเอาใส่ไว้ที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเอาบล็อกทรายมาใส่ทีหลังนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่บ้านกันเลยก็แล้วกันนะครับผม อันนี้อ่างน้ำกรดนะครับ ก็ผมยังไม่ได้สร้างนะ อย่างแรกเลยนะครับ ผมต้องสร้างพื้นก่อนนะครับ ให้มันเป็นพื้นหินนะครับ แล้วถึงจะวางอ่างน้ำกรดได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางอ่างน้ำกรดไว้ที่ห้องตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้นะ แค่2ช่องนะครับ ก็คือ เอ้ยไม่ใช่2ช่อง4ช่องนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาอ่างน้ำกรดนะครับ เอามาใส่นะ กดสร้างนะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องเอาของมาใส่อีกนะครับ ของเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะครับ ถ้ามีของอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะ จะได้ไม่ต้องเดินไปหานะครับ โอเค หลังจากนั้นกดสรุปเลยนะครับ โอเค พอเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ผมว่าถ้าผมไปทางนู้นมันจะอ้อมนะครับ ทุบเลย สร้างประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปที่รถนะครับ ไปเอา กล่องนะครับ จากที่ท่าเรือเมื่อกี้นะครับ ที่เราเอามานะ โอเคครับ เอาไปใส่ที่อ่างน้ำกรดนะครับ โอเคครับผมพอใส่เสร็จแล้วนะครับให้เราเอาน้ำกรดกับกรองอากาศนะครับเอามาใส่นะครับผม หลังจากนั้นก็รอประมาณ1ชั่วโมงนะครับแต่ผมจะไม่รอนะครับผมจะกดข้ามไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เปิดให้ดูโอเคนะครับของรอบนี้ครับได้ประมาณนี้นะครับ รอบนี้เราไม่ได้ใบพัดนะครับก็ ต้องรอรอบต่อไปนะครับแต่อันนี้เราได้กระจกมาได้ไฟเบอร์กลาสมานะครับ ก็ถือว่าของยังโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอากระจกนะครับกับไฟเบอร์กลาสนะคุณผู้ชมครับ เอาไปใส่เรือนะครับประกอบเรือนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ยังขาดอย่างเดียวเลยนะครับ ที่จำเป็นอย่างมากเลยนะครับก็คือเครื่องยนต์นะครับส่วนพวกกระจกกับไฟเบอร์กลาสเนี่ยหาได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม้ด้วยหาได้ไม่ยากนะครับผมโอเคครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สำหรับสุนัขนะครับเพื่อนแท้นะก็ถ้าใครสนใจทักมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม